สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ วันนี้แอดมินกลับมาอีกแล้วนะคะ แนะนำสินค้าเหมือนเดิมค่ะ ที่นี่ทุกอย่างคุณจะต้องได้รู้ได้ดูได้เห็นประกอบการตัดสินใจซื้อนะคะ วันนี้มี mini backpack หรือตัวเป้ค่ะ ใบนี้ขนาดเท่าไหร่ใช้งานแบบไหนใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปไล่พร้อมๆกันนะคะ ตัวกระเป๋า เป็น canvas ผสมกับหนัง ข้อดีก็คือ ดูแลง่าย น้ำหนักเบา เวลาใส่ของเนี่ย ขึ้นไหล่ ก็ได้สะพายด้านหน้าก็ได้ หรือจะใช้งานแบบเป้ทั่วไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ช่องด้านหน้าเนี่ยตัวเปิดปิด กระดุม เราสามารถใส่ AirPods ได้ พวงกุญแจก็สามารถใช้ได้ ส่วน ช่องหลัก เมื่อเปิด ฝาของหรือเปิดกระเป๋ามาเนี่ย เราจะใช้สายลูดนะคะ เปิดปิดตัวกระเป๋า ภายใน มีช่องซิป1ช่อง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับ การใช้งานนะคะ ถ้าคุณจะต้องการของ safety กลัวว่าถ้าเป็นสายรูดแบบนี้เนี่ยมันยัง safety ไม่พอ ก็ด้านในมีช่องซิปค่ะ ตัวกระเป๋า 8 นิ้วครึ่งใส่อะไรได้บ้าง โทรศัพท์ไม่เป็นปัญหานะคะ กระเป๋าสตางค์ medium size 6 นิ้วครึ่ง 5 นิ้ว 4 นิ้ว แอดมินว่ามันหยิบจับใช้งานได้สะดวกนะคะ ใครที่กำลังมองหากระเป๋าเป้แอดมินแนะนำเลยค่ะ รุ่นนี้ สะพายด้านหน้าก็จะประมาณนี้หยิบจับล้วง ของข้างใน ถือว่า ไม่ติดขัดนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม